ห้า ธุรกิจที่อยู่รอดท่ามกลางโควิด สิบเก้า ระบาด มาดูกันว่ามีธุรกิจของคุณหรือเปล่าค่ะอ่ะ ธุรกิจแรกนะคะก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ Healthcare หรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับยารักษาโรค คุณหมอพยาบาล แพทย์ หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์นะ อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพยังอยู่รอดท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ธุรกิจที่สอง ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่บ้าน ของคนที่ทำกิจกรรมในบ้านนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้แก่พวกโซเชียลมีเดีย network การลงทุนอะไรเงี้ยคริปโตอะไรเงี้ยนะ หรือ OnlyFans นะ บางคนเขาก็แบบเอออยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ดูไปเรื่อยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการทำสื่อวิดีโอต่างๆนะคะ ลงในแพลตฟอร์มโซเชียลที่ หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ ที่คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่กับมันนะคะ และ ธุรกิจที่สามค่ะ ก็คือธุรกิจที่ เอาตัวเองเนี่ยเข้าสู่โลกออนไลน์ เอาตัวเองเอาธุรกิจเนี่ยขึ้นมาบนออนไลน์ ก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็คือใครมีหน้าร้านอยู่แหละ แต่ว่าก็คือเอาขึ้นมาขายบนออนไลน์ให้หมดเลยนะ ก็จะสามารถช่วยให้อยู่ในท่ามกลางโควิด สิบเก้า แล้วก็รอดต่อไปได้ค่ะ โควิด สิบเก้า เนี่ยมันบีบให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่โลกออนไลน์แล้ว ถ้าธุรกิจไหนไม่เข้าสู่โลกออนไลน์ ธุรกิจนั้น ร่วงแน่ค่ะ บอกเลยนะคะอ่ะวิธีธุรกิจที่สี่ก็คือ ธุรกิจพวกขนส่งพัสดุไรเดอร์ต่างๆ คุณจะเห็นว่าช่วงนี้ ไรเดอร์ธุรกิจไรเดอร์มาแรงมากๆ ทุกธุรกิจล้วนมาทำไรเดอร์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี ก็มีอะไรนะโรบินฮูดอย่าง Shopee ก็มี Shopee Food True ก็มี True Food เนี่ย Grab Food Line Man Food Panda โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แสดงว่าธุรกิจนี้รอดได้ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่แบบว่านายทุนใหญ่เขาผันตัวลงมาเล่นกันในตลาดนี้กันแดงเดือดมากๆเลย แสดงว่ามันต่อได้มันไปต่อได้ค่ะ อ่ะธุรกิจที่ห้าก็คือธุรกิจที่สามารถทำงานที่บ้านได้ อย่างเช่นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกบล็อกเกอร์รีวิวเวอร์หรือว่าพวก ยูทูบเบอร์ นะหรือว่าพวกนักเขียนแอดมินเพจนักการตลาดออนไลน์หรือว่าคนที่ ทำติวเตอร์ออนไลน์นะอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำงานที่บ้านได้รับตัดต่ออ่าได้อะไรที่แบบว่าเออรับงานผ่านโซเชียลส่งงานผ่านโซเชียลได้อะไรเงี้ยก็สามารถอยู่รอดได้ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะอ่ะเอาไอเดียพวกนี้ไปใช้กันนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้ แล้วก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า